สนับสนุนโดย บริโก้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Golf Rule นะคะ รายการที่ให้สาระความรู้เกี่ยวกับกฎกติกามารยาทสำหรับกีฬากอล์ฟค่ะ วันนี้นะคะมินจะพาท่านผู้ชมมาศึกษาเกี่ยวกับกฎกติกาเรื่องของพื้นที่ตั้งทีแบบเจาะลึกค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
สวิงลมอะไรอยู่นั่นแหละ
สวิงไม่หยุดเลยพี่
ผมเพิ่งดูจอห์น รามมาเมื่อวาน เขาเพิ่ง hole in one เนี่ยอยากเก่งมันต้องซ้อมมันต้องซ้อม
โอ้ย
นี่คึกวะเนี่ย
ใช้ทุกกฎ Professional Game
Professional Go
ไป
ลิโก้
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกฎกติกาบนพื้นที่ตั้งทีนะคะ ถ้าใครฟังไม่ทันนะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์แดงค่ะ ทบทวนให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับบนพื้นที่ตั้งทีเนี่ยผู้เล่นมีสิทธิ์เยอะนะครับ
ค่ะ
ลูกเนี่ยยังไม่อยู่ในการเล่นจนกว่าผู้เล่นจะตีออกไปจากแท่นตั้งที
ค่ะ
นะครับพื้นที่ตั้งทีเนี่ยจะมีพื้นที่สองช่วงไม้กอล์ฟจากขอบหมุนทีด้านหน้าไปทางด้านหลัง
ค่ะ
สองไม้กอล์ฟที่ยาวที่สุดในถุงที่ไม่ใช่พัตเตอร์นะครับแล้วก็บนแท่นตั้งทีผู้เล่นสามารถตั้งลูกบนทีก็ได้หรือจะวางลูกบนพื้นก็ได้หรือจะตกแต่งพื้นลาย
ค่ะ ยังไงก็ได้
ยังไงก็ได้นะครับก็สามารถทำได้สิทธิ์ของผู้เล่นและผู้เล่นอาจจะยืนนอกแท่นตั้งทีเพื่อตีลูกที่อยู่ในพื้นที่แท่นตั้งที
ค่ะ ค่ะ
สองช่วงไม้กอล์ฟได้เหมือนกัน
ได้ไหมคะ ได้เหมือนกันค่ะ
นะครับ แล้วก็ถ้าผู้เล่นสวิงปั๊บเนี่ยเกิดเผลอ เหล็กไปโดนลูกกอล์ฟหล่นจากทีตั้งลูกนะครับหรือกระเด็นออกไป
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้ตั้งใจตีนะครับ
ค่ะ
เขาก็สามารถ เอาลูกมาตั้งบนทีหรือเล่นที่อื่นได้
เสียแต้มไหมคะ
ในพื้นที่ตั้งทีไม่เสียครับอันนี้
ไม่เสียแต้มค่ะ
นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าผู้เล่นเกิด ถูก คนอื่นเนี่ยส่งเสียงดังมานะครับคนอื่นก็ส่งเสียงดังมา
ค่ะ
สวิงลงมาปั๊บเนี่ยเกิด ผู้เล่นชะงักแล้วก็ชักเหล็กออกมาทั้งที่ตั้งใจตีลูกนะครับก็ไม่นับเป็นสโตรกแล้วก็ไม่ไม่มีโทษปรับนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะสำหรับในเรื่องของกฎกติกาและมารยาทนะคะ ถ้าท่านนักกอล์ฟสามารถรู้และเข้าใจนะคะ ท่านจะสามารถเล่นกอล์ฟได้สนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ และในสัปดาห์หน้านะคะ มีนกับอาจารย์แดงจะนำกฎอะไรมาฝาก รอติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ริโก้